พอใจการชกตัวเองไหมครับวันนี้
ครับผมก็ถือว่า พอพอพอใจในการการชกตัวเองครับเพราะไม่ ได้บวกไม่อะไรมากเราจะเน้นอาการอ่าไม่ให้เราบาดเจ็บมากกว่า เพราะอ่าวันนี้ก็อ่าต่อยสบายสบายไม่ไม่มีอะไรน่ากดดันครับผมก็ผ่านมาได้ด้วยดี
เรื่องกรรมการให้คะแนนทั้งตัวฉัตรชัยเองกับสายลมเอง เราหวั่นหรือว่ามีวิธีแก้ไขยังไงไหมถ้าเราเจอเคยชกกันบ้าง
อืม ไม่ครับคือผมอ่าคือผมไม่ไม่ได้หวั่นในเรื่องเรื่องพวกนี้มากมายครับคือ อ่าเกมกีฬามีแพ้มีชนะอยู่แล้วครับผมผมคิดอย่างนี้มากกว่า อ่า ถ้าเราต่อยให้ขาดแล้วก็อ่า ไม่ให้เขาโกงได้มันมันจะเป็นการง่ายกว่าคือเราต่อยเขาอย่าให้เขาถูกตัวเรา ให้ทางสตาฟโค้ชเขาแก้เกมให้เราอยู่แล้วครับ
การบาดเจ็บเป็นไง
ครับก็อ่าตอนนี้ก็ใช้เทปล็อกอยู่แต่เขาเขาไม่ให้ก็แอบไปพันในห้องน้องน้ำอะไรอย่างนี้บ้างแต่เขาตอนตรวจตอนนี้ก็ไม่ไม่ ไม่ได้เคร่งอะไรมากมาย
รอบชิงรอบชิงเป็นไงบ้างครับ
อ่ารอบชิงก็อ่าไม่รู้ว่าจะเจอใครแต่ก็จะทำหน้าที่ตรงนั้นให้เต็มที่ก็ จะนำเหรียญทองไปฝากพี่น้องชาวไทยได้ครับผม